สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องความสัมพันธ์ระหว่างกัมพูชา ไทยแล้วก็เวียดนามนะครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
คือมีคำถามน่าสนใจว่าสมมตินะครับ ถ้าไทยปิดพรมแดนขึ้นมาเนี่ยกัมพูชาจะหันไปพึ่งใครได้
อือหือ เป็นคำถามที่แบบว่าน่าคิดมากเลยนะคะ
ใช่ครับ เราก็เลยไปดูข้อมูลจากวิดีโออันหนึ่งที่เขารวบรวมมุมมองทั้งจากฝั่งกัมพูชาเอง แล้วก็เวียดนามด้วย
ค่ะ เพื่อจะทำความเข้าใจเรื่องนี้ให้ลึกขึ้นเนาะว่าการพึ่งพากันมันซับซ้อนยังไง ทั้งเรื่องค้าขายเศรษฐกิจ แล้วก็ที่สำคัญเลยคือเรื่องสาธารณสุขที่มันกระทบชีวิตคนจริง
ใช่เลยครับ แล้วเหมือนข้อมูลมันชี้ไปทางนั้นด้วยนะ เรื่องสุขภาพเนี่ย
ๆ ใช่ค่ะ คือแม้ว่าจะมีคนมองไปทางเวียดนาม หรืออาจจะมองไปถึงจีน แต่พอเป็นเรื่องสุขภาพที่เข้าถึงง่ายๆในฝั่งไทยนี่แหละค่ะ ดูเหมือนจะเป็นตัวแปรสำคัญมากๆที่หาคนแทนได้ยากจริงๆ
น่าสนใจครับ งั้นเรามาเริ่มดูกันเลยดีกว่า ตอนแรกเนี่ยก็มีเสียงจากชาวกัมพูชาบางส่วน เขาคิดว่า เออ ถ้าไทยปิดด่านจริง ก็ไปพึ่งเวียดนามได้นี่นา
อืม มีความคิดแบบนั้นค่ะ เพราะเขามองว่าเศรษฐกิจเวียดนามก็กำลังมาแรง สินค้าก็อาจจะถูกกว่า มีศักยภาพอุตสาหกรรมอะไรแบบนั้น
ครับ ก็ดูมีเหตุผล แต่
แต่พอเราไปฟังเสียงจากฝั่งเวียดนามเองนะคะ คือมันก็เผยภาพที่ซับซ้อนกว่านั้นเยอะเลยค่ะ
อ๋อ ยังไงครับ
ชาวเวียดนามเขาก็ชี้ว่าจริง ๆ แล้วเวียดนามเองก็ยังต้องพึ่งสินค้าไทยอยู่ไม่น้อยเลยนะคะ
อ๋อเลยครับ พวกสินค้าอะไรครับ
ก็พวกสินค้าระดับบนๆหน่อย เครื่องใช้ไฟฟ้า อาหารแปรรูป คือแบรนด์ไทยในเวียดนามที่ถือว่าแข็งแกร่งมากนะคะ
อืม เข้าใจได้ครับ
แล้วที่สำคัญกว่านั้นอีกคือเรื่องระบบโลจิสติก การค้าชายแดนระหว่างเวียดนามกับกัมพูชานะคะ มันยังไม่สะดวกหรือทันสมัยเท่ากับฝั่งไทยเลย
อ๋อ คือจะให้มาทดแทนกันปุบปับเลยมันก็ไม่ง่ายว่างั้นเถอะ
ใช่ค่ะ ไม่ง่ายเลยค่ะ เรื่องโครงสร้างพื้นฐานตรงนี้
ครับ แสดงว่าเรื่องค้าขายก็ซับซ้อนแล้ว แต่เหมือนมีอีกเรื่องที่ดูจะเป็นปัญหาใหญ่กว่านั้นอีกนะครับ ถ้าจะให้เวียดนามมาแทนไทย คือเรื่องสาธารณสุขที่เมื่อกี้เราเกริ่นกันไป
ถูกต้องเลยค่ะ อันนี้เป็นจุดที่อ่อนไหวแล้วก็สำคัญมากๆจริง ๆ
ครับ
คือชาวเวียดนามเองเขาก็ยอมรับนะคะว่าระบบสาธารณสุขในประเทศเขาก็ยังมีข้อจำกัดอยู่เยอะเหมือนกัน
เช่นอะไรบ้างครับ
ก็ความแออัดในโรงพยาบาลรัฐ การขาดแคลนบุคลากร หรือว่าอุปกรณ์การแพทย์ที่อาจจะยังไม่ทันสมัยเท่าทำให้จริง ๆ แล้วคนเวียดนามเองจำนวนไม่น้อยเลยนะคะ ก็เลือกข้ามมารักษาที่ไทยเหมือนกัน
อ้าวเหรอครับ งั้นก็
ค่ะ มันเป็นภาพนั้นจริง ๆ
ซึ่งมันก็ตรงกันข้ามกับสิ่งที่ชาวกัมพูชาระดับรากหญ้า หรือคนรายได้น้อยเขามองมาที่ไทยเลยสิครับ
ใช่เลยค่ะ เพราะสำหรับเขาแล้วเนี่ยโรงพยาบาลรัฐตามแนวชายแดนไทยคือที่พึ่งหลักเลย
เพราะอะไรครับ
ก็เข้าถึงง่าย ค่ารักษาพยาบาลมันสมเหตุสมผลกว่า คุณภาพการรักษาก็ไว้ใจได้ เครื่องมือก็อาจจะดีกว่า แล้วก็เรื่องภาษาก็อาจจะพอสื่อสารกันได้ง่ายกว่าด้วยปัจจัยหลาย ๆ อย่างนะคะ
อืมหืม เรื่องสุขภาพนี่มันกระทบโดยตรงกับชีวิตประจำวันจริง ๆ นะครับ
มันคือปัจจัยพื้นฐานค่ะ แล้วพอเป็นแบบนี้มันก็มีคำถามต่อไปอีกว่า อ้าว แล้วทำไมกัมพูชาไม่เร่งพัฒนาสาธารณสุขตัวเองล่ะ จะได้พึ่งตัวเองได้
อืม ก็น่าคิดนะครับ
แต่ในทางปฏิบัติการจะสร้างระบบให้มันแข็งแกร่ง พอจะรับมือวิกฤต อย่างสมมติปิดด่านกระทันหันเนี่ยมันใช้เวลาใช้ทรัพยากรเยอะมากค่ะ ไม่ใช่เรื่องที่จะทำได้เร็วๆนี้
ครับ แล้วมันก็มีอีกประเด็นหนึ่งที่ผมว่าน่าสนใจมาก คือมีคนตั้งคำถามแบบแอบเสียดสีนิดๆนะครับ
ค่ะ ยังไงคะ
ว่าทำไมไม่ไปพึ่งจีนล่ะ เห็นจีนลงทุนในกัมพูชาเยอะแยะเลย โครงการใหญ่ ๆ ทั้งนั้น
อ๋อ ค่ะค่ะ มีประเด็นนี้เหมือนกัน
แต่เหมือนการลงทุนพวกนั้น ไม่ว่าจะเป็นตึกสูง โรงแรม หรือแม้แต่โรงพยาบาลเอกชนหรูๆแพงๆเนี่ย มันกลับไม่ได้ตอบโจทย์คนทั่วไปเท่าไหร่ เรื่องสุขภาพเนี่ย
ตรงนี้มันสะท้อนความต่างชัดเจนเลยนะคะ ระหว่างเม็ดเงินลงทุนใหญ่ ๆ กับความช่วยเหลือที่ชาวบ้านจริง ๆ เขาสัมผัสได้ในชีวิตประจำวัน
ครับ
คือชาวกัมพูชาหลายคนเขาก็ยอมรับตรงๆนะคะว่า แม้จีนจะเป็นเหมือนพันธมิตรใหญ่ แต่เวลาเจ็บไข้ได้ป่วยเล็กๆ น้อยๆ หรือต้องการหมอที่คุณภาพ โอเค ราคาพอจ่ายไหวเนี่ยไทยนี่แหละคือคำตอบที่ใกล้ตัวแล้วก็เป็นจริงที่สุดสำหรับเขา
โห ฟังดูแล้ว บทสรุปมันค่อนข้างชัดเลยนะครับ จากเสียงสะท้อนทั้งหมดเนี่ย
ค่ะ ว่ายังไงคะ
ก็คือสำหรับชาวกัมพูชาจำนวนมาก โดยเฉพาะคนรายได้น้อยเนี่ย ประเทศไทยสำคัญมากมากมาก
อือหือ
เหมือนเป็นลมหายใจเลย โดยเฉพาะเรื่องการเข้าถึงบริการสุขภาพที่ดี ในราคาที่พอรับได้
ใช่ค่ะ การปิดพรมแดนมาเลยไม่ใช่แค่เรื่องค้าขาย แต่มันกระทบชีวิตกระทบสุขภาพคนโดยตรงเลย ซึ่งเวียดนามหรือแม้แต่จีนก็ยังเข้ามาเติมเต็มช่องว่างตรงนี้ได้ง่าย
ครับ มันตอกย้ำเลยว่าความสัมพันธ์เพื่อนบ้านนี่มันละเอียดอ่อนจริง ๆ นะครับ แล้วการพึ่งพากันเรื่องพื้นฐานอย่างสุขภาพเนี่ย มันสะท้อนอะไรที่ซับซ้อนกว่าตัวเลขเศรษฐกิจ หรือโครงการลงทุนใหญ่ ๆ เยอะเลย
ๆ ถูกต้องที่สุดค่ะ
ครับ การคุยกันวันนี้ก็ทำให้เห็นภาพชัดขึ้นเยอะเลยนะครับ ถึงความสำคัญของไทยในมิติเรื่องสาธารณสุขต่อชาวกัมพูชาระดับรากหญ้าจริง ๆ ก่อนจะจากกันผมมีคำถามทิ้งท้ายให้เราลองไปคิดกันต่อเล่นๆนะครับ
ค่ะ ว่าอะไรคะ
ว่าการที่ประเทศหนึ่งต้องพึ่งพิงเพื่อนบ้านในเรื่องจำเป็นมาก ๆ อย่างสุขภาพเนี่ย มันสะท้อนความท้าทายในการพัฒนาภายในประเทศเขาเอง หรือว่ามันกำลังชี้ให้เห็นรูปแบบความสัมพันธ์ระหว่างประเทศที่มันลึกซึ้ง ซับซ้อนเกินกว่าแค่เรื่องเงินเงินทองทองหรือเปล่า